TrueSphere สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Supitchaya Phuphanil ขออนุญาตนำส่ง Live Demo ประจำวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2565 ในหัวข้อนำเสนอ TrueSphere Signature และ Welcome Set อย่างไรให้น่าสนใจค่ะ TrueSphere สวัสดีค่ะ สเฟียร์มะเหมี่ยวยินดีให้บริการค่ะ วันนี้สเฟียร์มะเหมี่ยวขออนุญาตนำเสนอเครื่องดื่ม TrueSphere Signature ที่เป็นเอกลักษณ์ของ TrueSphere และเครื่องดื่ม Welcome Set ที่เป็นสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า TrueBlack Card นะคะ ขออนุญาตค่ะ มากันที่เมนูแรกนะคะ เมนูแรกเป็นเครื่องดื่มใน TrueSphere Signature ค่ะ เมนูนี้มีชื่อว่ายูสุมัทฉะทวิสต์เป็นเครื่องดื่มปั่นที่มีสีสันสดใสที่จะเติมความหวานสดชื่นให้ตลอดทั้งวันสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย เมนูนี้ให้รสชาติหวานอมเปรี้ยวจากส้มยูสุผลไม้ตระกูลซีตรัส และ on top ด้วยชาเขียวสุดพิเศษจากประเทศญี่ปุ่นอย่างนิชิโอะมัทฉะซึ่งชาเขียวชนิดนี้เราคัดสรรมาอย่างพิถีพิถันนำเข้ามาจากเมืองนิชิโอะประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตามมาด้วยเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมจากชาเขียวมัทฉะจากประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเครื่องดื่มนี้รังสรรค์ทั้งความอร่อยและสีสันสวยงามจากศิลปะการตกแต่งเครื่องดื่มที่แบ่งออกเป็น 3 ชั้น โดยชั้นแรกเป็นซอสสูตรโดยสูตรเฉพาะค่ะ ชั้นกลางเป็นนมสดสีขาวนวลและปิดท้ายด้วยชาเขียวมัทฉะ ซึ่งชาเขียวมัทฉะอันนี้จะให้ความหอมมาพร้อมกับฟองนมเนียนนุ่มค่ะ นอกจากนี้เรายังมีเครื่องดื่มเย็นที่ให้ความสดชื่นและกระปรี้กระเปร่าสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่ชอบดื่มเครื่องดื่มที่มีรสเปรี้ยวคลายความร้อนจากอากาศร้อนๆนะคะ เครื่องดื่มชนิดนี้มีชื่อว่า Ice Earl Grey Calamansi ที่มีความหอมเป็นเอกลักษณ์จากชาเออร์เกรย์ค่ะ และมีความหวานซ่อนเปรี้ยวจากส้มคาลาเมนซี่ ซึ่งเป็นการผสมผสานอย่างลงตัวทำให้เครื่องดื่มชนิดนี้มีความหอมหวานเปรี้ยวนะคะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ เมนูนี้นะคะจะเป็นเมนูเครื่องดื่มกาแฟที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบดื่มกาแฟและหลงใหลในความ ลิ้มลองกาแฟที่มีรสชาติใหม่ๆค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะจะเป็นเมนูที่ TrueSphere เนี่ย มีสูตรเฉพาะของทางเราเองค่ะ ซึ่งกาแฟชนิดนี้นะคะมีส่วนผสมและวัตถุดิบที่พิเศษ เป็นน้ำเชื่อม Japanese Black Syrup ค่ะ ด้านบนนะคะจะเป็นฟองสีคาราเมลเกิดจากการเขย่าหรือ shaken ของบาริสต้าที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้เป็นอย่างดีค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เครื่องดื่ม Welcome Set ของเราจะมีกาแฟร้อน ชาร้อน นมร้อน น้ำผลไม้ และน้ำอัดลมค่ะ ซึ่งเครื่องดื่มของเราจะเสิร์ฟพร้อมกับคุกกี้ข้าวโอ๊ต คุกกี้ข้าวโอ๊ตจะไม่มีส่วนผสมของถั่ว ผู้ที่แพ้ถั่วสามารถทานได้ค่ะ กาแฟของเรานะคะจะมีลาเต้ อเมริกาโน่ คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่คลาสสิกค่ะ ในส่วนของชานะคะ จะมี Earl Grey English Breakfast Chamomile Tea Jasmine Green Tea Passion Fruit Tea Forest Fruit Tea ค่ะ น้ำผลไม้ของเรามีน้ำส้ม น้ำสตรอเบอรี่นะคะ และเครื่องดื่มน้ำอัดลมมีโค้ก โค้กซีโร่ และสไปรท์ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเครื่องดื่มที่สเฟียร์มะเหมี่ยวได้นำเสนอวันนี้ น่าลิ้มลองกันมากใช่ไหมคะ หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายท่านใดนะคะ ที่อยากดื่มเครื่องดื่มดีๆแบบนี้ สามารถมาได้ที่ TrueSphere สาขาพารากอน หรือ TrueSphere ทุกสาขาค่ะสำหรับวันนี้มะเหมี่ยวต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ใน Live Demo หน้านะคะ